เมนูวันนี้เป็นต้มแซ่บกระดูกหมูทำความสะอาดกระดูกหมูให้เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ต้มน้ำให้เดือดๆเลยค่ะ เอากระดูกหมูของเราใส่ลงไปค่ะ พอกระดูกหมูของเราใส่ลงไปเสร็จเรียบร้อยนะคะ เติมเกลือลงไปค่ะ ปิดฝาหม้อนะคะ ทิ้งไว้ให้ไฟเดือดเลยค่ะ ใช้ไฟแรงก่อนนะคะ พอนะพอไฟเดือดเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เปิดฝาหม้อออกค่ะ ใช้ไฟกลางๆลงนะคะ น้ำต้มซุปกระดูกหมูของเราก็ได้ใสๆค่ะ แล้วก็ช้อนฟองออกนะคะ พอช้อนฟองออกเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่อยๆช้อนออกน้ำก็จะเริ่มใส เปลี่ยนเป็นไฟกลางๆนะคะ พอได้ที่แล้วนะคะ เราก็ต้มไปเรื่อยๆค่ะ ปิดฝาหม้อไว้แต่ว่าไม่ต้องสนิทนะคะ เราก็มาทำเครื่องต้มยำของเราค่ะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดมะเขือเทศแล้วก็ผักซอยนะคะ แล้วก็มาตำน้ำพริกค่ะ พริกตำใส่มะนาวนะคะ จะได้ไม่ดำค่ะ แล้วเราจะแยกถ้วยเวลาทานนะคะ บีบมะนาวไว้ด้วยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ กระดูกหมูของเราก็ช้อนฟองออกเหมือนเดิมค่ะ เริ่มได้ที่แล้วนะคะ กระดูกหมูของเราเริ่มเปื่อยแล้วนะคะ เราก็ใส่เครื่องสมุนไพรลงไปเลยค่ะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็หอมแดงนะคะ เอามะเขือเทศไว้ด้านหลังทีหลังนะคะ เพราะว่ามะเขือเทศของเราจะได้ไม่นิ่มมากนะคะ เสร็จแล้วนะคะ จะเริ่มหอมสมุนไพรแล้วค่ะ เคี่ยวไปต่ออีกนิดนึงก่อนนะคะ พอเคี่ยวให้หอมๆสมุนไพรเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมีการช้อนฟองออกเหมือนเดิมค่ะ น้ำจะได้ใสๆใส่มะเขือเทศลงไปค่ะ เคี่ยวต้มต่อไปนะคะ เสร็จแล้วเราก็ปรุงรสด้วยน้ำปลาค่ะ แล้วก็น้ำมะขามเปียกนะคะ ถ้าใครไม่มีน้ำมะขามเปียกก็ใส่เป็นมะขามเปียกเป็นสดก็ได้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ชิมรสนะคะ เครื่องปรุงเราจะอร่อยเท่านี้ เพราะว่ากระดูกหมูของเราก็จะมีความหวานอยู่แล้วนะคะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อย โรยผักด้านบนปิดไฟได้ค่ะ พร้อมเสิร์ฟทุกคนนะคะ วันนี้บีบมะนาวเพิ่มความหอมนิดหน่อยค่ะ ทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ค่ะ เวลาทานนะคะ แยกถ้วยนะคะ ใส่พริกด้านนอกนะคะ แบบนี้จะได้ทานได้ทั้งบ้านค่ะ มาทานต้มแซ่บกระดูก